ครั้งที่ สิบเอ็ด ครับ
ใช้ใช้คูปองนะครับใช้คูปองรับนะครับคูปองที่เรา เราไปเดินแจก
สำหรับท่านที่จะ ได้รับนะครับเหรียญจาก
สีสีอะไรก็ได้ครับสีอะไรก็ได้ครับสีอะไรก็ได้ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีตั้งเฮยสิทธิ์นะครับต้องมีคูปองสีแดงนะครับเช็คว่าถ้าท่านมีคูปองสีแดงเสร็จแล้วนะครับ
สีสีอะไรก็ได้ครับ คู
ก็
สี
คูปองคูปองสีอะไร
อ๋อ
สีอะไรก็ได้
ก็ได้
เสีย
ใช่
นะครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ไหมคะ
เพราะว่ามันมีสีแดงสีเหลืองต้องใช้คูปองรับครับ
ฮะไม่มีคูปองนะครับ ใช้คูปองรับนะครับเรียนเชิญต่อแถวก่อนนะครับได้รับกันทั่วๆอย่างแน่นอนนะครับ
เมื่อวานนี้ได้ทราบนะคะว่ามีจำนวนทั้งสิ้น
ตัดแถววันนี้นะ
สองพัน องค์นะคะคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการแจกให้สำหรับทุกท่านในวันนี้นะคะ
ตัดตัดแถว
ในวันนี้นะคะสำหรับการจัดงานฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางและประกอบพิธีในการรำบวงสรวงนะคะต้องขอกราบพระคุณท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีนะคะพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรตินะคะหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาร่วมงานมากเลยทีเดียวนะคะพร้อมกันนั้นนะคะในส่วนของเทศบาลเมืองสุรินทร์ซึ่งนำโดยท่านวัฒน